เรียนรู้วิทยาการคอมพิวเตอร์ที่บ้านโดยไม่ต้องใช้หุ่นยนต์กับ VEXcode VR ซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์การเขียนโค้ดควบคุมหุ่นยนต์ การทำงานทั้งหมดจะทำบนเบราว์เซอร์ ของคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตนะครับไม่จำเป็นต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ใดๆเพิ่มเติม เรามาดูวิธีการเข้าใช้งาน ตัว หุ่นยนต์จำลองนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้นหา คำว่าพิมพ์คำว่า vr.vex แค่นี้นะครับกด Enter เข้าไปนะครับจะเป็นเว็บไซต์แรกเลยนะครับเราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรนะครับไม่มีบล็อกอะไรทั้งสิ้นอันนี้เคยทำไว้แล้วก็เลยมีนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับตัวนี้จะทำงานบน เว็บเบราว์เซอร์นะครับ มาดูตัวแถบเมนูตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นลูกโลกตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนภาษานะครับซึ่ง รองรับภาษาไทยด้วยนะครับรองรับภาษาไทย เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ถัดมา ตัวนี้ไว้เปลี่ยนภาษานะครับไฟล์เมนูไฟล์นะครับเมนูไฟล์ก็ เอาไว้สำหรับอะไรบ้างก็สร้างบล็อกใหม่สร้างกล่องข้อความบันทึกหรือบันทึกลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับคือเมื่อเราทำงานเสร็จหรือยังไม่เสร็จเราสามารถที่จะบันทึกลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็เก็บไว้ใช้งานหรือเอามา แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ นี่คือในส่วนของ เมนูไฟล์นะครับถัดมาเป็นบทเรียนการใช้งานนะครับก็จะมี สอนวิธีการใช้บล็อกต่างๆนะครับโปรแกรมนี้จะพูดถึงการเอาบล็อกมาต่อนะครับ ต่อมานะครับเรียนรู้นั่นจะเป็นบทเรียนต่างๆเกี่ยวกับ ตัว หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับว่ามีตัวประกอบส่วนประกอบของหุ่นยนต์มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ถัดมานะครับเป็นการทำซ้ำเลิกทำเราจะใช้ตัวสัญลักษณ์พวกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการตั้งชื่อโปรเจกต์ ตั้งชื่องานของเรานะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ชื่องานลงไปได้เลยนะครับตัวนี้เป็นการ เลือก Playground นะครับ Playground ก็คือเป็นแผนที่สำหรับให้หุ่นยนต์ทำงานนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกให้ตรงกับสถานการณ์ที่เราต้องการได้เลยนะครับมี Playground ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ โอเค Open Playground ตัวนี้ก็คือ กดเริ่มต้นนะครับกดเริ่มต้นในกรณีที่เราวางบล็อกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะคลิกปุ่มนี้นะครับเพื่อให้โปรแกรมทำงานตามที่เราวางบล็อกไว้นะครับ ถัดมาขั้นตอนก็คือให้มัน run ทีละขั้นตอนนะครับวางบล็อกปุ๊บกดปุ๊บนะครับมันก็จะทำให้ทีละ step ถ้าจุดไหนที่มันไม่เป็นตามที่เราต้องการเราก็แก้ไขณจุดนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มหยุดนะครับแบ่งก็คือแชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปส่วนตัวข้างล่างนี้นะครับจะเป็นการ แสดงโค้ดนะครับแสดงโค้ดเป็นโค้ดภาษา Python นะครับ ถ้าเวลาเราเอาบล็อกมาต่อมาวางลองดูนะครับ เดี๋ยว สมมุติ แล้วเราหยิบบล็อกมาวางนะครับ แล้วเราลองคลิกโค้ดดูคลิกตัวแสดงรหัสโค้ดดูนะครับเราก็จะเห็นภาษา Python ตรงนี้ นะครับนี่แสดงให้เราเห็นเลยว่าเราเอาตัวอะไรไปวางไว้นะครับหรือเราจัดการนำบล็อกตัวนี้มาต่อปุ๊บเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้มาวาง เห็นไหมครับถ้าเป็น ภาษาก็จะเป็นภาษาแบบนี้สำหรับคนที่ถนัดเขียนเป็นภาษา Python ก็สามารถที่จะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดูนะครับเป็นตัวแสดงเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์อะไรมีตัวแปรอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกได้เลยนะครับคลิกสำรวจดูได้เลย โอเคดูข้อมูลบล็อกเพิ่มเติมไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เสร็จแล้ว มาดูฝั่งทางซ้ายมือนะครับฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นโค้ดต่างๆจะถูกแบ่ง ทำไว้เป็นกลุ่มๆนะครับก็มีเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับเพื่อให้เป็นหลักสากล นี่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับแต่ละกลุ่มก็จะแบ่งเป็นสีเพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับก็คือสามารถที่จะ จำสีได้นะครับดูสี สังเกตจากสีได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆอาจจะสังเกตจากสีนะครับ โอเค เปลี่ยนสลับไปสลับมาลองดูนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาที่เขานิยมก็คือจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเราไปดูคลิปต่างชาติก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น บล็อกย่อยๆในแต่ละกลุ่ม นะครับ จะเรียงตามนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะดึงมาใช้งานลากมาวาง ถ้าไม่ต้องการก็ลากกลับ แค่นั้นเองนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ลองคลิกดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ แค่จับมาต่อต่อต่อกัน แล้วก็ลองกดเริ่มต้นนะครับ ว่ามันเป็นไปตามที่เราต้องการไหมนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ฝั่งทางขวามือที่เป็นจุดๆๆตรงนี้ก็คือพื้นที่สำหรับการวางบล็อกนะครับ พื้นที่สำหรับการวางบล็อก โอเค นี่ทางล่างลงมาก็จะเป็นการเพิ่ม ขยายพื้นที่ที่เราวางบล็อกนะครับ ลบ ย่อลงนะครับ หรือให้เท่ากับมุมมองปกติก็คือไม่ย่อไม่ขยายก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มทดสอบนะครับ สั่งให้ตัวหุ่นยนต์ของเรา ทำงานดูบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่เหตุการณ์นำเมื่อเริ่มต้นเข้ามาก่อนนะครับ แล้วลองให้เราจะสั่งให้หุ่นยนต์นะครับทำการเคลื่อนที่นะครับ ก็ไปที่ระบบขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนไปข้างหน้า 200 200 นะครับ ตัวเลขตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขเป็นไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้นะครับ โอเค จากนั้นมาที่เลือก Playground ดูนะครับ ว่าจะให้พื้นสนามของเราเนี่ย สนามสำหรับหุ่นยนต์นั้นใช้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ตัวแผนที่กริดดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแผนที่นะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ตัวนี้นะครับ จะมีมุมมองกล้องนะครับ อันนี้เราดูมุมมองด้านบนนะครับ นี้มุมมองด้านหน้านะครับ แล้วก็มุมมองเป็นบุคคลที่3ตัวนี้นะครับ อันนี้บุคคลที่1เลยเหมือนเรานั่งขับรถอยู่เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราวางบล็อกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเริ่มต้นตรงนี้ก็ได้ หรือตรงตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ คลิกดูนะครับ เมื่อเรา คลิกมันจะเคลื่อนที่ไป 200 นะครับ ช่อง 1 ช่องตรงนี้ก็คือ 200 นะครับ 1 ช่องคือ 200 เราคลิกไปดูนะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะหยุดก็คือ stop ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวางบล็อกดูหลายๆบล็อกนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้งานง่ายๆ แค่ลากบล็อกมาวางนะครับ ลากบล็อกมาวาง เดี๋ยวเราจะให้มัน ขีดเส้นไปด้วยนะครับ สร้างเส้นไปด้วยนะครับ ไปที่ตัวรูปร่างหน้าตานะครับ ย้ายปากกาลง เอาปากกาลงก็คือจะโหลดปากกาลงที่พื้นนะครับ แล้วก็ตั้งค่าสีปากกา เป็นสีมีสีดำสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวจะเลือกใช้สีแดงนะครับ แล้วก็ถัดมาจะให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า สัก800จากนั้นขับเคลื่อนเลี้ยวขวา90องศา เคลื่อนที่ไปข้างหน้า อีก400เลี้ยวขวาไป400นะครับ จากนั้นนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา90เคลื่อนที่ไปข้างหน้า800เอามาต่อกันให้สนิทแบบนี้นะครับ800 จากนั้นนะครับ ให้ทำการเลี้ยว ซ้าย เลี้ยวซ้าย90ปึ๊บ90ตรงนี้เป็น400เอ้ยไม่ใช่ ผิดตัวนะครับ เลี้ยวขวา90องศา เคลื่อนที่ไปข้างหน้า400แล้วก็หยุดการขับเคลื่อน นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มาจะเป็นอย่างไรนะครับกดเริ่มต้นครับ สังเกตนะครับฝั่งซ้ายมือมันถึงโค้ดไหนนะครับโค้ดไหนที่ทำงานอยู่นะครับมันก็จะมีสีเขียวกระพริบกระพริบอยู่นะครับ หยุดนะครับ เรียบร้อยเราก็จะได้รูปเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ นี่เป็นเบื้องต้นนะครับการใช้งานเบื้องต้นแล้วก็แนะนำโปรแกรมเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเอาไปใช้ในวิชาวิทยาการคำนวณได้เลยนะครับเป็นการฝึกคิดนะครับฝึกคิดถ้าเราไม่มีหุ่นยนต์เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว เว็บนี้นะครับ ใช้ในการจำลองดูได้เลยนะครับ เราก็จะเห็น มุมมองลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่มีงบที่จะซื้ออุปกรณ์เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดนะครับดูโค้ดเนาะดูโค้ดที่เราวางไว้เมื่อกี้นะครับโค้ดนี้ เขียนว่ายังไงบ้างนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับกระบวนการทั้งหมดนะครับก็จะถูกเขียนเป็นข้อความลักษณะแบบนี้ นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับโปรแกรมนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ vr.vex.com นะครับเข้าไปศึกษาได้เลย เสร็จแล้วเราจะเซฟงานของเราไว้ได้อย่างไรวิธีการนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งชื่อ คลิกเปลี่ยนตรงนี้ไปที่เมนูไฟล์นะครับ บันทึกลงใน ลงคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีไฟล์นี้เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราจะนำไฟล์ที่เราบันทึกไว้มาใช้งานนะครับ เราก็ไปที่ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวออก ไฟล์ ดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ละทิ้งโปรเจกต์เมื่อกี้นี้ไปได้เลยนะครับ เลือกเมื่อกี้เราบันทึกไว้ไหนนะครับ นี่คลิก Open เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะนำโค้ดที่เราวางไว้เมื่อสักครู่นี้ทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาเพิ่มเติมมาแก้ไข ต่อได้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับดีเพราะ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอแนะนำการใช้งานเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ